มันโดนเลยพี่น้องจักสิเป็นจังใดแหละเพราะว่า ตำเลยพี่น้องใส่ข้าวเบื่อกับเผ็ดลงไป ขวดเลยพี่น้อง คือสิเปื่อยเลยเนาะ โดยกับสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุขคนเด้อ โดยมาพบพ่อกับน้องราตรีพี่น้องพบพ่อตอนนี้กะสิมาเฮ็ดกินคือเก่าพี่น้องอยู่เฮือนเนาะมื้อนี้พี่น้อง <laughs> เตรียมพร้อมมาพี่น้องมื้อนี้สิอ้อมโอ๊ยแบบนี้ สิอ้อมอันหมักผักพี่น้องเนาะหมักผักตั้งแต่อันโดนๆพุ่นแหละ เบ็ดมาจักสิเป็นอะไรเนาะพี่น้องทางในนะนะสิมาอ้อมหมักผักใส่กระดูกพี่น้องมื้อนี้กะ อัน เดี๋ยวมีว่ามีแนวกินเนาะไปสิเห็นนะ อันนี้นะไข่ไม่เท่าเพิ่นพี่น้องเพิ่นกิน เพิ่นมักกินเนาะไข่เป็ดนี่ประมาณว่าเพิ่นสิเฮ็ดอีหยัง หรือว่าเพิ่นสิขั่วบ่ เพิ่นยังบ่ทันเว้าพี่น้องเพราะว่ามื้ออื่นพุ่นแหละเนาะ มื้อนี้เพิ่นมีแนวกินแหละอันนี้เป็นบักเผ็ด กระดูกพี่น้องบ่แม่นซีนเนาะมันสิเป็นตีนอีหยังมันนี่แหละ แต่ว่าน้องราตรีสิมาอันนี้ก่อน สิมาผักแล้วก็สิต้มก่อนเนาะ ต้องเอามีดใหญ่ มันมีแต่กระดูกพี่น้องสิมาออกมาผักใส่กระดูกเนาะ ก็มีดกับขาวก็จะ เอาอันนี้ห้องพี่น้องเอาอันนี้ห้องเคียงก่อน สิอ่อม มาเขาเบื่อไว้เลยเพราะว่าเผื่อมาเขาเบื่อเนาะ ก็เฮ็ดเวียกพี่น้องเผื่อสิได้เฮ็ดกินหดถ่านอีหยังอยู่เพื่อนนี่แหละ ค่ำเลย โอ้ยเหียซับ ก็บ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดเนาะมาไว้เพิ่นว่า อันนั้น เผื่อมันสิน่ายนี่นะ อ่อมใส่ซีนมันก็บ่แซ่บพี่น้องต้องมีกระดูก ปนกับกระดูกนะ หลายคน ยังอยู่พอแหละ ใส่บ่ได้หลายพี่น้องปะไว้อันนั้นนะ สิมาล้างก่อน ตอนแรกว่าสิใส่หนัง อันนี้ใส่แต่อันนี้ก็ได้ สิมาต้มหมูก่อนพี่น้องบัดนี้เนาะ มาลอกกาบมันก่อน มันโดนแหละพี่น้อง จักสิเป็นจั่งใดแหละ เพราะว่ามาปะไว้กะบ่มีไผเฮ็ดพี่น้อง มีแต่อ้ายทอมมี่กับน้องราตรี <laughs> แม่เฒ่าเพิ่นก็เพิ่นมักกินอยู่ แต่ว่ากินบ่ได้ มีแต่เฮาสิอันต้มกินหั้นแหละพี่ หรือว่านึ่งได้อยู่ คล้ายๆว่าอ่อมนี่เพิ่นน่ะผิดท้อง ปลาอิหยังก็กินได้อยู่พี่น้อง หมูอิหยังก็กินได้ แต่มันสิเฮ็ดให้ยืดหั้นนะ กินกะยังกินได้อยู่พี่น้อง ผักผ่าเคิ่งก่อน ไคแต่ว่ายังบ่เน่าเนาะ มันโดนเติบเลย น้องราตรีเนี่ยมักกินพี่น้อง ประเภทแบบแกงหน่อไม้อีหยังนี่นะแฮงมัก แต่ว่ากินหลายมันกะบ่ดีเนาะ กินหลายกะแบบมันเฮ็ดให้อันเป็นกระเพาะหั้นนะ พวกอ่อม แบบแกงหน่อไม้อีหยังนี่แหละ ยังบ่เน่า ใส่เบิดเลย ถ่านก็ยังไหม้บ่เบิดปานใดพี่น้อง ขี้เลื่อยเก่ามันสิไหม้ยากเนาะ ประมาณอีกหลายสองมื้อนี่แหละ ประมาณนี้แหละ หรือว่าเท่าใด เพราะว่ากลางคืนก็ปล่อยบ่แฮงปานใด ปล่อยแฮงหลายก็เฮาก็ลุกเบิ่งพี่น้อง กลางคืนมันยากเนาะ มันอยากมืดๆหน่อยนึง เพื่อลอกกาบเนาะ อันนี้ก็ ຕ້ອງໄດ້ລອກກາບພີ່ນ້ອງເອີຍ ຈັ່ງໄດ້ກິນ. <laughs> ຈະກິນໄດ້ບໍ່ແມ່? ໄປກິນເຂົ້າເລີຍ.
กินขนม กินขนม
ຕົວມັນເນົ່າກໍມີນະ. ຊອຍນີ້ກ່ອນພີ່ນ້ອງ ໃຫຍ່ຫຼາຍກະບໍ່ໄດ້ອີກເນາະ ຕັດເປັນຕອນແບບນີ້. ມັນກະເລີ່ມຢາກຫ່ຽວແລ້ວ ມັນດົນແລ້ວ. ຊອຍເປັນຕອນພີ່ນ້ອງ. ປົກກະຕິນະມັນຊິເຂົ້າກັນແບບສ່ວນຫຼາຍເນາະ ເພິ່ນຊິອ່ອມໃສ່ໄກ່ ແຕ່ວ່າບໍ່ມີໄກ່ພີ່ນ້ອງ ໃສ່ກະດູກໝູ. <laughs> ເອົາແຕ່ຜູ້ມັກຫັ້ນນະ ອັນນີ້ເຮົາກໍມັກຄືກັນ ແຕ່ວ່າມັນບໍ່ມີ. ຟັກ ຟັກ ກິ່ນມັນກໍຫອມຢູ່ແຫຼະ. ໝາກຜັກທຳມະຊາດພີ່ນ້ອງ ໄວ້ດົນ ດົນເຕີບເລີຍ. ຕ້ອງລ້າງກ່ອນເນາະ ຈັ່ງເອົາໄປໃສ່. ລ້າງຮຽບຮ້ອຍພີ່ນ້ອງ ດຽວຊິໄປໃສ່ໝໍ້ເລີຍເນາະ ເພາະວ່າອັນມັນພົດເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ ໄປໃສ່ໝໍ້ກ່ອນ ເພາະວ່າເຜື່ອມັນເປື່ອຍໜ້ອຍໜຶ່ງເນາະ. ພົດພີ່ນ້ອງ ຕົ້ມກະດູກ ຕົ້ມກະດູກກ່ອນເນາະ ບໍ່ໄດ້ຫຼາຍພີ່ນ້ອງ ໃສ່ບໍ່ຫຼາຍປານໃດ. ແລ້ວກະຊິມາໃສ່ຜັກຫອມ ຊິໃສ່ໝາກຜັກລົງໄປເນາະ. ມັນພົດເລີຍ.
หลายเติบพี่น้อง เพราะว่าหน่วยหนึ่งก็ใหญ่เติบเนาะ แต่โดนแหละฮะก็ได้มาเฮ็ดกินพี่น้อง ถ้าให้มันเปื่อยพู้นแหละ จั่งปรุง มันฟดๆก่อนเนาะ เด้ เฮ็ดใส่เตาแก๊สพี่น้องมันก็สิฟดไวอยู่ดอกเนาะ หมากฟักหน่วยน้อยๆพอดีพอดีเฮ็ดเบิดเลยมันก็บ่ได้หลายเนาะแกงก็ได้น้อยนึงบ่หลายปานใด พอกินพี่น้องพอดีกิน มีแต่ตำหมักเผ็ดอีหยังถ่าบัดนี้ค่ะ สิมาตำหมักเผ็ดก่อนพี่น้อง โอ้ย อันนี้สิเป็นผักนางตู่เนาะพี่น้องต้องใส่มันแต่มันก็แซ่บเนาะเข้ากันกับอ่อมหมากฟัก ล้างน้ำไว้ก่อนแช่น้ำไว้เนาะ สิมาใส่หมักเผ็ดดิบพี่น้องตำหมักเผ็ดดิบ หมักเผ็ดดิบมันก็สิแซ่บเนาะเข้ากันดี ไว้ในตู้จนเหี่ยวหมดเลย เมนูก็บ่มีหยังหลายพี่น้องอาหารการกินก็ส่ำนี้แหละเนาะ <laughs> พอแล้ว หมาข้าวเบื่อไว้พี่น้องต้องใส่ข้าวเบื่อนำ มันสิเป็นอ่อมเนาะ ใส่ข้าวเบื่อหน่อยหนึ่ง ใส่บ่หลายปานใด อุ้ย ตำเลยพี่น้องใส่ข้าวเบื่อกับเผ็ดลงไป เนี่ย ข้าวเบื่อกันไหนไว้เลยพี่น้องฮะกะหมา แรกเลยพี่น้อง มีแต่เตรียมไปปรุงเลยเนาะบัดนี้กะ ตำแล้วเลย ใส่นี่ก็ เป็นผักนางตูใส่พี่น้องแซ่บ ส่วนผสมเนาะ หดเลยพี่น้อง คือสิเปื่อยเลยเนาะ เด็กต้มโดนเติบเลย หมักผักมันก็บ่ได้แข็งปานใดพี่น้องมีแต่สีปรุงเลยเนาะ ไปปรุงกันเลยพี่น้อง สิมาเอาข้าวเบื่อใส่ก่อนเนาะ น้ำมันน้อยโพดอะ ล้างผงลงไปนำ ใส่ปลาแดกนำพี่น้องมันจั่งแซ่บเนาะ ปลาแดกก็ มีแต่น้ำพี่น้องเพราะว่าต้มเลย ปลาแดกเขาต้มเอา พี่น้องไอ้พดคักอันนี้บาดนี้เนาะ สุกแล้วพี่น้อง ใส่ปลาแดกอีกอย่างเรียบร้อยแล้วเนาะ โอ้ ห่อหมักผักพี่น้อง ห่อหมักผักใส่กระดูกหมูเนาะ เดี๋ยวสิมาใส่ผัก สิเป็นผักอันนางตู่พี่น้อง เอาลงเบิดเลย แล้วก็เอามันลงแบบนี้ น้ำกับบัวลายปันไดเนาะพอดีแซ่บ ปล่อยไว้ให้มันผดหน่อยหนึ่ง เรียบร้อยพี่น้อง ห่อหมักฟักใส่กระดูกหมูเนาะพี่น้องเพราะว่าสีสันเนาะใส่มะเขือดิบพี่น้องมันเลยบ่เป็นสีแดงเนาะ แล้วก็บ่ได้เผ็ดปานใด <laughs> หน่อไม้ทงกับพี่น้องยังทงหนึ่งเนาะแล้วก็อยู่ทางห้องครัวทางนอกอีก เอาไปแกงช่วงเฮ็ดเฮือนแม่จ้อยอะไรพี่น้องเลยเนาะเอาไปแกงสู่สางเพิ่นกิน แล้วก็กินนำกันพี่น้องโดย ก็เลยยังซ้ำนี้ สิโป้งเลยพี่น้องบานนี้สุกแล้วเนาะ เรียบร้อยพี่น้องบานนี้เนาะกาสิมากินพี่น้องกินข้าวหน่อยนึง มันฮ้อนพี่น้องยังกินบ่อยากได้ปานใดเนาะ อันนี้นะสิเป็นสมผักพี่น้องไม่เฒ่าเพิ่นคัน ผักในเฮือนนี่แหละเนาะผักกาดกับผักบัว เพิ่นเฮ็ดตอนแบบ มันใบใหญ่พี่น้องก็จีก่อน มันสมเลยไว้ในตู้เย็น2 มื้อมาจ้ะ3 มื้อนี่แหละ กินผู้เดียวพี่น้องเพราะว่าทางอ้ายเพิ่นไปเวียกเนาะ มันสมแล้วเป็นแล้วเนาะ สมพักพี่น้องบ่ได้ชื่อเนาะ หอมแท้ แซ่บ มันหอมเนาะหมักกินพี่น้องมันเป็นหมักผักนะ สมพอดีแซ่บ มาเด้อพี่น้องกินน้ำกัน กินสมผักเนาะแล้วก็ออมมักผักเนาะ เพิ่นเฮ็ดหลายเติบพี่น้องกินพากันกินแล้วก็เลยยังน้อยหนึ่ง เพราะว่าผักมันขึ้นสูงแหละ มันเลยคั้นส้ม อากาศก็เปลี่ยนพี่น้อง เฮ็ดให้คนบ่สบายหลายหลายเนาะเป็นไข้เป็นหวัดหั้นนะ แบบ มันร้อนเดี๋ยวก็ร้อนเดี๋ยวก็หนาวมันเลยเฮ็ดให้เป็นไข้ดุ ข้าวก็ เกลือมานำเนาะ ยังบ่หลายปานใด เลี้ยงหมาพอได้เห่าพี่น้องสองตัว ผักนางตู่ก็เป็นยอดเลย ใส่แบบนี้เนี่ยมันจังแซ่บมันหอม กินข้าวพี่น้องเฮ็ดกินแล้วแล้วก็ดีกินข้าวให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะ แซ่บ ก็บ่ได้เผ็ดปานใดเพราะว่าใส่มะเผ็ดหน่อยหนึ่งพี่น้องโดย น้องราตรีก็เฮ็ดกินพี่น้องเฮ็ดกินอยู่เรือนนี่แหละเนาะ ผักหม้อก็ดำๆพี่น้องหม้อเก่าเอามาเฮ็ดเนาะหม้อใหม่ก็มีแต่ว่าบ่ได้เฮ็ด โดยพี่น้องคลิปนี้ก็สิขอลาไปก่อนพี่น้องค่ะพบพ้อคลิปหน้าเนาะโดยจากคลิปนี้พี่น้องน้องราตรีก็ขอขอบคุณขอบคุณเด้อพ่อแม่พี่น้องเพื่อสุขุสุขคนเนาะที่รับชมคลิปน้องราตรีและก็บ่ข้ามโฆษณาพี่น้องโดยจากคลิปนี้ไปแล้วขอกล่าวคำว่าสบายดี